การมาของหัวหน้าหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เซอร์ไพรส์จากคณะกรรมการนะครับ ปีนี้วัดดงสวองของเรานะครับเซอร์ไพรส์กรรมการจัดใหญ่จัดเต็มนะครับจ้างบ่าวโจยมนินทร์ครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจหูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งงูยื้อใจบ่ให้เจ้า ลาเฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาในคราวขาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัวเอา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบที่ที่ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเรา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้า ลวงโลก ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นในสมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลมหัวใจ ว้าว แต่ไหนไม่เงี้ยอันนั้นกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะหละที่รัก ตัวเพื่อนมาพอแห้งแล้วล่ะ ขออนุญาตประกาศนะคะ อ่าสำหรับอ่าไฟฟ้าอ่ายังก่อไฟประดับในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณ ทางด้านนะคะธนพัฒน์การไฟฟ้าบริการเครื่องเสียง อ่าและกาเครื่องปั่นไฟเครื่องไฟ รูปถ่ายถ่ายวิดีโอในพิธีต่างๆนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ ห้า หก เก้า หก สาม แปด หนึ่ง นะคะจากบ้านโนนหัวช้างจังหวัดลพบุรีนะคะขอบคุณทางด้าน ธนพัฒน์การไฟฟ้านะคะพี่น้องขาช่วงนี้ ทีมงานอีสานออนซอนศิลป์สิได้ อ่านให้แดนเซอร์ของทีมงานนะครับไปเพปัจจัยให้พี่น้องร่วมทำบุญกับทางวัด ดงสวองเก่านะคะของหลวงพ่อทันใจนะคะพี่น้องร่วมทำบุญกันได้กับทางด้านน้องๆแดนเซอร์ของพวกเรานะคะอีหลาไปเด้อพากันยังออกไปแพร่ปัจจัยน้ำเพลินเพื่อมอบให้ทางวัดของเฮาเด้อลาเด้อ โอ้ยมาบอกเป็นทางการเถอะมื้อนี้ เป็นลังเทียแท้ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สื่อนางสาวจูลี่นามสกุลหีล้นถวยเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเงินก่อน มาเป็นมาเบิ่งหมอลำเป็นเถอะเนี่ยน้อยๆเนี่ยอย่าไหลไห้เด้อลูก นี่หยังก่อ ปาดลูกสำนีพอมันสิซ้ำใด อันพี่น้องเห็นปะเนี่ยอันนี้อีหยังคะ กระเป๋าด้วยเนี่ยกระเป๋ายาด้วยเนี่ยเป็นคุณหมอค่ะเป็นคุณหมอจากเมืองลพบุรีค่ะ อยู่ทางไหนน้องพยาบาลมาบ่มือเนี่ย โอ้ยหมู่บ้านนี่ไปลำทางเมืองเลยค่ะพี่น้องค่ะไปลำทางเมืองเลยเราก็เลย ทางเมืองเลยนี่เพิ่นบอกว่าคือจังบ้านเฮาเด้อพี่น้องเพิ่นสิเพิ่นสิเว้าอีกแบบนึงหนูกัดเลยขออนุญาตสอยจักหน่อย อันสอยเป็นเมืองเลยจักหน่อยในเด้อค่ะหัวหน้า สอยสอยพี่น้องฟังสอย อบตอบตอบต ได้งบประมาณมาสองแสนเป็ด เฮ็ดถามพอแอนเลสมาถอดเต็ดเมียเจ้าของ อันนี้ก็ว่าสอยอันนี้สอยไปทางเมืองเลยแต่ว่าขอนแก่นบ้านขอนแก่นบ้านข่อยบ่ได้สอยจังสั้น ขอนแก่นบ้านข่อยเพิ่นสอยวาซี่ สอยสอยพี่น้องฟังสอย ป่าอีฮื้อสี่กับปลาหมึก ผู้ใดหีผึกได้สี่ค่อยเดียว ผู้ใดหีเขี้ยวได้สี่เบิดบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจหนึ่งร้อยบาทจากสาวสวยด้านหน้าเวที ให้มาหนึ่งร้อยบาทกันเป็นหนี้ทกสยกให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อล่ะเด้อ ขันปวดแข้งปวดขายกให้เศร้าปวดแข้งปวดขา ผู้ใดอยู่หน้าเวทีพระท่านให้ตลกขันปวดแข้งปวดขาอยู่ก็นั่งปวดอยู่หันล่ะ หยอกซื่อๆดอกโอ้ยตื่นเบิด ตื่นผัวเจ้าของ โอ้ยมาแล้วคุณแม่ใจคนสวยอยากปวดขาติแม่ จำเจ้าก็ได้ดีแล้วล่ะแม่จำก็ได้นะคนสีมือว่าหนูเป็นผู้ใด คือว่าจังสี่ดอกค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์เดินในทั่วลูกอ่าหน้าหน้าหอหอกระจายข่าวด้วยลูก แดนเซอร์หนุ่มนะครับเดินในทั่วนะครับ นะครับปัจจัยถวายวัดนะครับร่วมสร้างเจดีย์ครับต่อครับบ่าวพง
เบาพงไปนะเดินให้ทั่วนะคะผู้หลาผู้หลาปองเมี่ยมอยู่ผู้หลายางไปในลูก
ให้ยายกึมนำไปป้องเมี่ยน
ค่ะขอบคุณค่ะ เอาอันสีดำๆไปเพราะอาย ปาด ผู้บ่าวจะได้บ่อึดตะมองจูบจะสู้ ขอบคุณค่ะขอบคุณอาเซียใหญ่นะคะเป็นหมอค่ะเป็นหมอจากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ฮะ จับมือหันละเป็นตะแข็งดีก็ได้บักโจกให้ ปาด มือเย็นจ่อยๆเป็นตะค่อยหน่อยแต่เจ้า เป็นหมอจากลพบุรีนะคะมือนี้ หารายได้พิเศษค่ะคือว่าน้องจูลี่นี่สิ คุณหมอจูลี่มาหาฉีด ฉีดโบท็อก ผ่านม ผ่าอิจิมิ กระเทยคนไหนยังไม่ผ่าหีนะคะเรียนเชิญทางนี้เลยนะคะ หมอเคลื่อนที่ค่ะหมอเคลื่อนที่
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกเป็นกะหรี่แล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกเป็นกะหรี่แล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะ ไม่คิดเป็นไหนหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนโสดนะจ๊ะ สมน้ำหนาผู้ให้หลายอ่ะ ดิฉันซื้อน้องดอกนามสกุลท่องจ้ะเอ้ยง่ายๆรวบกันโลดดอกท่อง มือนี่มาสิไปโรงพยาบาลลพบุรีนี่ล่ะมาสิไปฉีดโค้ยทอกโอโบทอก เฮ็ดนม พาหีใหญ่ๆไปให้ผัวสีแซ่บๆอย่างเงี้ย อาจจะว่าสั้นว่าซี่พอค่ะปัดเอียนั่นออกมาเงินคือลายแถประชันออกมาบ่มีจ้าบาท
มึงกับบ่งามอีปอบ
เหมือนว่ากับกูนี่เหรอเว้ยผู้ดีกูมู ลุงลุงพอลุง พอลุง
เอามึงเอิ่นผู้ใด
เอิ้นมึงนั่นแหละ
ป้า จังไดเอิ่นกลัวพอลุงมาสั่นว่า พอลุงจังไดน้องเต็มเอิกอยู่แม่หนู
ป๊าด ไฮโซเนี่ยค่ะ
อีหยัง
จะเป็นไผ
คุณหมอ
เอาคุณหมอที่เนี่ย
นี่ละหมอเคลื่อนที่
เออพอดีละคุณหมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะมันคนไข่บ่คะ
อันบ่ไข่ต่อค่ะหักยาไข่ตอนเนี่ย
ก่อนจะอยากไข่อยากขึ้นเคียงบ่
อันคุณหมอคะหนูว่าจะมาปรึกษาเนี่ยค่ะ
ปรึกษาอย่างคะคนไข่ค่ะ
หนูว่าจะฉีดข้วยถอกโอ้โบถอก
ค่ะ
เฮ็ดนม
ค่ะ
พาจิมิ
พาอิจิมิ
จ้า
โอ้ได้ยุค่ะได้ยุอันเดียว หมองอื่นเจ้ากับบ่เป็นตะเฮ็ดดอก
จ้า
มันหยือ
เออค่ะช่วงกูที่ดีแล้วแต่ละหมื่นอีห้า
เอาจะสี่ซา
เอาจากไหนค่ะ
ทางที่ดีเอามองเจ็บสุดๆเอาเห็ดอิจิมิก่อน
แพงบอกค่ะ
บ่แพงค่ะราคาเป็นกันเองมีผู้ใดสนใจพาหนีบ่คะสองหมื่นห้าราคาเป็นกันเอง
ป๊าด สองหมื่นห้า
แมน
แล้วจะเอาเงินใส่หาจากบ้านจากบาทอยู่เนี่ย
เอา อยากไม่เห็นแต่จังไหนเนาะอยากไม่เห็นบ่มีเงินแหม
เอา เอาจากสี่ซะคุณหมอขา
จังไหน
ให้สันโตจากน้อยได้บ่
ต่อเท่าไหร่
ของเจ้าเท่าไหร่ก็
สองหมื่นห้า
ขอขอสองร้อยห้าสิบซะ
มึงสิมาต่อกินเลียดกินยางกูก็แค่นี้อีปอบตำยางมึง บ่แม่นจังสันเอาจังซี่สักขสิต่อฉันปะนั่นปีหน้าเลือกฉันเด้อ
เจ้ากิโลสมัครหยัง
นายก ขันฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วฉันสิบอกให้นะ
เออ
ฉันจะทำการให้เป็นโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ยของเขาสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นบอ
แมน
ของฉันสามสิบบาทผ่าหีทุกโรงพยาบาล
ฉันที่เลือกเจ้าพนา
เรียกบ่
เรียกค่ะ
เรียกหนูบ่พี่น้อง <laughs> เรียกแล้วเนาะแปดปีมันนั่นตายก็ยังอีบักปอบ
เอาแท็กซี่ ตกลงเฮ็ดค่ะ
เฮ็ดจะเป็นบ่
มีคิวว่างบ่คะ
ว่างค่ะคนไข่ขา
ตอนนี้แล้วบอกค่ะคุณหมอ
ตอนนี้เลยค่ะเพราะว่าคิวว่างพอดี
โอเคค่ะ
นอนนอนลงค่ะคนไข่
ขึ้นเตียงเลยนะคะ
ขึ้นเตียงเจ้าค่ะ
อาค่ะคุณหมอตามสบาย
ขึ้นเตียงแนวร้ายจะได้ขัดขาไปจังสั้น
อากาแจจะทำยังไงค่ะ
สิพาอีจิมีเขากับก้างขาออกกว้างๆตัว
ถ้าฉันจ้างก็ออกอาจารย์นักดนตรีก็บ้างหีฉันนะวะ
เขาบ่อยากเบิ้งดอกอีหามึง
อากากะก้าขนาด
โอ้ย กูละบ่สวง อ๋อ ไม่ใหญ่แน่นะวี
การเล็กๆเองค่ะ
สะออน เดี๋ยวกันเด้อค่ะขอตรวจสอบภายในก่อนเด้อ
ค่ะ
เออ
คุณหมอค่ะ
เออ
หนูขอโทษค่ะหนูโต๊ด
ตัวเด็ดอย่างที่หา กางออก
ค่ะ
โอ้ยมันนี่มึงก็ใส่สินบางก็สุมือแท้
โอ้ยกูเคยเห็นผู้บ้าหนาห้านหลายเนาะสูกูก็อยากใส่มาโชว์ซื้อนี่แหละ
คุณหมอขออนุญาตโกนขนก่อนนะคะ
ค่ะคุณหมอควรระวังระวังนะคะอย่าให้ปาดนะคะ
เพราะว่า ขนคุณเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
กูหันหนาไปทั้งในใจกูก่อน
เออเออเออหมอหมอหมอ คุณหมอค่ะ
เอ๊ะ
ไอ้โต้หลายกูจะอายเพิ่น
ขนเอียงมีหอดมัดอีห่า เจ้าใส่เสียงผู้หยังมันคือตรงดีแท้
โดบค่ะ
คนไข้คะ
ค่ะ
อ่านต่อไปทำใจดีนะคะ
ค่ะ
สิเป็นพิธีการผ่าตัดแล้วนะเพคะ
ค่ะคุณหมอคะ
ฮะ
เอาลึกๆใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะ มื่อนี้กูใส่มีดโกนอีหลีเด้
อีห่ามึงติดของแท้มือเนี่ย
เตรียมตัวด้วยค่ะคนไข้
เออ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 คุณหมอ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 เจ็บเจ็บคุณหมอเจ็บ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 เออเออ
ไม่ใหญ่แน่นะวี งานนี้ไม่ใหญ่แน่นะวี บักคาคนเสีย
โอ้ยกูจะอายคนเด้
เป็นจังไดคะคนไข่ออกมาเลย
โอ้ยคุณหมอคะคือเจ็บคือปวดแค่แห้งแค่ค่ะ มาที่เนี่ย
ฮะ
คือเจ็บคือปวดแห้งแค่จังขีดยาไส้หนูบ่ค่ะ
ฉันสีดฉันลืมสีดยาซ่าคนไข่
โอ้ ยคุณหมอมาที่เนี่ย
เดี๋ยวคนไข้ขา
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอฉีดยาไส้ที่หลังมาเป็นหยังฉีดให้ตอนนี้ล่ะ
มันเศร้าอยู่บ่ล่ะค่ะคุณหมอ
คนไข้
ค่ะ
ทำใจดีๆไปเด้อ
ค่ะ
คนไข้ทำใจดีๆไปเด้อคนไข้
ค่ะ
คนไข้ฉีดเราเด้
ค่ะ บอกคือแสบแท้
เสียบปอ
แสบ
เข้าไป
ยังยังคุณหมอ โอ๊ยยังไม่ได้ถือกิริ โอ๊ยคือคนเนี่ยค่ะคุณเนี่ย
เสาไป เสาไป
ยังค่ะคุณหมอโอ๊ยโอ๊ยขี้ข้านะ บ้านพอมึงเมย์ห้ามไฟมาจุดทีกูตีขี่ขา เออ กูมือแล้วพอไม่เอาเรียนซื่อๆแบบมือนี่มันต้อง แม่ใหม่เราบอกขากูมาที่เนี่ย
มึงเอาจากไหนกับกู
กูอยู่ทางพี่
มึงคือเถียบกูครับแหน่ครับแหน่ครับกูครับแต่นมอีปอบ
เอาอีผง กูบอกแล้วนาเวทีจะเอินซื้อกูกูจะอายเพิ่น
กูมาหลายปีกับมึงอีหามึงหัวตะมาปีแรก
แต่เพราะอะไรกูว่าได้เงินกูว่าปีแรกพี่เอง
มึงเคยอยากกูแห้งแต่นม
อ่ะที่มึงเอามาเอาไฟมาจูทีกูเนี่ยบ้านมึงบ้านมึงบอกเฮ็ดตี
มึงเป็นคนขีดมุกนี่เองไอ้นม
เอา แม่กูคิดแต่กูไม่ได้ให้มึงเอาไฟมาจูดขากูทีนี้
มึงจะยังมึงจะเอาจากไหนกับกู
เอาว่ามึงเก่งตี
กูเก่งเหรอ
เอามึงเก่งตี
เอามึงขึ้นสู่กูแห้งเถอะนม
เอามึงมึงจะมาเก่งใส่กูนะ
มึงเอาจากกับกู
มึงจะเก่งใส่กูนะมึงเก่งใส่กูนะ มึงมามึงมาจะทางไหน โอ้
นมใหญ่เออ
อืมวัดมึงได้แม่
ใหญ่
เออ
กูขอโทษ
ลงมาพี่ ลงมานี่
ใหญ่กูทำใหญ่
ลงมา กูบอกแล้วอย่าเล่นอีหลีอย่าเล่นอีหลีกูเจ็บกูฮ้อนมวยกูใหม่แล้วมาที่เนี่ย เอาเอียนี่แหม เอามึงมาแล้วตี
มึงหลับบ่แล้วกับกูมึงเอาอย่างกับกู แต่แต่หัวหน้าจ้างกูมาสองร้อยกูกับแพงแล้ว
มือนี่มันคือถีบุหรี่พวง
มึงพาดีหรือว่าหีน่ะ
เออพาแล้วจ้า
มึงพาดีหรือว่าหีน่ะ พาดีไป
ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเนี่ย สวัสดีจังน้อยนะคะพี่น้อง
ขอบค่ะ
เล็กๆน้อยๆจากทีมงานอีสานออนซอนศิลป์นะคะโอ้ยเมื่อย
กูได้บอกกูพากูเล่นมุกนี่
มึงคือเหตุเกิน คือเหตุเกินราคาแต่อีปอบ
ค่าโถสองร้อยห้าสิบ เล่นห้าพันผมมือเนี่ย
อ่ะช่วงนี้ขออนุญาตอ่านหัวหน้าว่าผู้ใดผู้ใดตลกกับผู้ใดเตยน้ำมูมาสั่นว่าเพราะเลยว่ามื้อนี้เป็นพิเศษ
แมน
ตลกอีหลาเตยให้พี่น้องลพบุรีฟังแน่ว่าสั่น
มึงโตยโลดมึงได้เต็มกระป๋องมึงกว่า
เออแล้วเพิ่นกลับมาให้อีกมึงอยู่นี่ละ อ่ะช่วงนี้เตย